มีความคิดว่าทำอะไรต้องพอเพียง หมายความว่าพอประมาณไม่สุดโต่งไม่โลภมาก คนเราก็อยู่เป็นสุข พอเพียงนี้อาจจะมีมาก อาจจะมีของหรูหราก็ได้ แต่ว่าต้องไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น ต้องให้พอประมาณตามอัตภาพ พูดจาก็พอเพียง ทำอะไรก็พอเพียง ปฏิบัติตนก็พอเพียง พระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ
โรงเรียนบ้านโนนสว่าง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งอยู่ในที่ราชพัสดุ มีเนื้อที่ ห้าสิบแปด ไร่ ตั้งอยู่บ้านพรนิยม หมู่ที่ เก้า ตำบลโนนสว่าง อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ห่างจากตัวอำเภอเมืองประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร มีหมู่บ้านในเขตบริการ แปด หมู่บ้าน เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล และโรงเรียนคุณภาพประถมศึกษา เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามร้อยสี่สิบสี่ คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา ยี่สิบเอ็ด คน โรงเรียนบ้านโนนสว่าง ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน โดยน้อมนำศาสตร์พระราชามาใช้ในการจัดหลักสูตร และการเรียนการสอน ยึดตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้นิยาม สองเงื่อนไข สามหลักการ สี่มิติมาโดยตลอด ซึ่งได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ การบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้บริหารจัดการตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทางโรงเรียนได้กำหนดทิศทางการจัดการศึกษาไว้ในวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ เพื่อพัฒนาโรงเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านวิชาการ โรงเรียนมีแผนงาน โครงการ กิจกรรมที่ส่งเสริมการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนการสอนของทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยเน้นกระบวนการโครงงาน เช่น โครงงานบ๊ายบายนายขยะ โครงงานออมดีมีสุข โครงงานขอไข่ในเล้าสร้างรายได้ใส่ใจพอเพียง เป็นต้น ทำให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ด้านงบประมาณ โรงเรียนมีการวางแผนบริหารจัดการงบประมาณของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้ดำเนินการตามแผน พร้อมทั้งติดตามผลการดำเนินงาน และนำผลการติดตาม มาปรับปรุงพัฒนาให้เป็นไปตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริง ด้านบริหารทั่วไป โรงเรียนมีการบริหารจัดการอาคารสถานที่ และแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เช่น ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ห้องพยาบาล ธนาคารโรงเรียน เล้าไก่ บ่อเลี้ยงปลาดุก สวนยางพารา สวนปาล์มน้ำมัน สนามเด็กเล่นสร้างปัญญา เป็นต้น และมีการประสานสัมพันธ์กับชุมชน ให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงของผู้เรียน เช่น โคกหนองนา เกษตรผสมผสาน เป็นต้น หลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านโนนสว่างได้จัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดหน่วยการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งโรงเรียนมีหน่วยการเรียนรู้ที่เป็นไปตามมาตรฐานการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตามประเมินผล เพื่อพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่กิจกรรมการเรียนรู้ โดยโรงเรียนได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ที่บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการจัดทำสื่อและแหล่งการเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้จัดทำจัดหาและพัฒนาแหล่งการเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานศึกษา เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการวัดและประเมินผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้จัดทำเครื่องมือวัดและประเมินผลขึ้นหลากหลาย มีการรายงานผลการประเมิน และนำมาปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนบ้านโนนสว่าง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง งานแนะแนวและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีแผนงานแนะแนว เพื่อสนับสนุนการดำเนินชีวิต ที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดกิจกรรมแนะแนว ให้ผู้เรียนได้รู้จักวางแผนชีวิตของตนเอง ส่วนของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการตามกรอบแนวทาง เพื่อช่วยเหลือผู้เรียนให้สามารถแก้ไขปัญหา และพัฒนาตนเองได้อย่างเหมาะสม กิจกรรมนักเรียน กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ โรงเรียนบ้านโนนสว่าง มีแผนงานและโครงการที่ส่งเสริมการจัดกิจกรรมของนักเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้รู้จักคุณค่าของความพอเพียง โดยสอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านโครงการ ฐานการเรียนรู้ และกิจกรรมต่างๆ เช่น โครงการเลี้ยงไก่พันไข่ โครงการเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ ฐานการเรียนรู้การทำสวนยางพารา ฐานการเรียนรู้การปลูกปาล์มน้ำมัน ฐานการเรียนรู้การปลูกมะพร้าวน้ำหอม ฐานการเรียนรู้การปลูกอะโวคาโด ฐานการเรียนรู้การปลูกส้มเขียวหวานในท่อปูน ฐานการเรียนรู้การปลูกผักหวานป่าและดอกแค ฐานการเรียนรู้การปลูกฝรั่ง และฐานการเรียนรู้การปลูกผัก เป็นต้น การจัดกิจกรรมชุมชนเพื่อส่งเสริมความพอเพียง การหารายได้ระหว่างเรียนและฝึกทักษะอาชีพ เพื่อต่อยอดในอนาคตให้กับผู้เรียน เช่น กิจกรรมชุมนุมเกษตรพอเพียง กิจกรรมงานประดิษฐ์สร้างสรรค์สู่ความพอเพียง เช่น การประดิษฐ์ดอกไม้จันทน์ การประดิษฐ์เหรียญโปรยทาน กิจกรรมแปรรูปอาหารและทำขนมไทย เช่น การทำไข่เค็ม กล้วยฉาบ น้ำสมุนไพร การทำสังขยา ขนมหม้อแกง วุ้น เป็นต้น การจัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี เรียนรู้พอเพียงและออกบำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชน เป็นต้น การพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา บุคลากรถือเป็นปัจจัยที่สำคัญในการขับเคลื่อนการศึกษา โรงเรียนบ้านโนนสว่างได้ตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว จึงได้มีการพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง โดยดำเนินการดังนี้ การพัฒนาบุคลากรตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีแผนงาน โครงการ ในการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และตระหนักในคุณค่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยจัดให้มีการประชุม อบรม สัมมนา และศึกษาดูงานจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ ทักษะความสามารถ เช่น การศึกษาดูงานโคกหนองนา นายสมนึก เนาใน ซึ่งเป็นเครือข่ายชุมชน การศึกษาดูงาน การทำเกษตรแบบผสมผสาน ของนางทศพร คุณมี เครือข่ายชุมชน การศึกษาดูงานโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านหนองตะไก้ ซึ่งเป็นโรงเรียนเครือข่ายบริหารจัดการ โดยน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ลงสู่สถานศึกษาอย่างยั่งยืน การติดตามและขยายผล โรงเรียนมีการนำผลการพัฒนาบุคลากร มาวิเคราะห์จุดเด่นจุดด้อย เพื่อปรับปรุงและขยายผลให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน จากที่โรงเรียนได้ดำเนินการตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้โรงเรียนบ้านโนนสว่าง ประสบความสำเร็จในการจัดการศึกษา สามารถมองเห็นภาพความสำเร็จได้ดังต่อไปนี้ ด้านสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโนนสว่างเป็นสถานศึกษาที่สะอาด มีระเบียบ ร่มรื่น สวยงามและปลอดภัย เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ในการดำเนินชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้ได้รับรางวัลโรงเรียนไฉไลดีเด่น สถานศึกษาขนาดใหญ่ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ และสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่นของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน บุคลากรและผู้เรียนมีความสามัคคีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน รวมถึงมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และฟื้นฟูวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น ตลอดจนมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ต่อชุมชน สังคม และประเทศชาติ ด้านผู้บริหาร ผู้อำนวยการบุญญพรพลเยี่ยม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสว่าง เป็นผู้มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลในการพัฒนาสถานศึกษา โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงคือ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา โดยได้ทุ่มเททั้งกำลังกาย กำลังใจ เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับคณะครู นักเรียน และสถานศึกษา และดำเนินการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านบุคลากร บุคลากรของโรงเรียนบ้านโนนสว่าง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้เป็นอย่างดี ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านโนนสว่าง มีความรู้ความเข้าใจตามมาตรฐานการเรียนรู้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถปฏิบัติตนในการดำเนินชีวิตได้อย่างสมดุล และพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงได้ จากที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ จะเห็นได้ว่า โรงเรียนบ้านโนนสว่าง เป็นโรงเรียนที่ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเต็มรูปแบบ ถึงวันนี้โรงเรียนบ้านโนนสว่าง พร้อมแล้วที่จะก้าวไปข้างหน้าเพื่อสร้างผลงานวิชาการ พัฒนาผู้เรียน เสริมสร้างทักษะชีวิต ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมอันดีงาม โดยการจัดการเรียนการสอนภายใต้นิยาม สองเงื่อนไข สามหลักการ สี่มิติ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริง และยั่งยืนตลอดไป